สวัสดีครับผมเคดีสำเริงทองพาว ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กโอกาสดีๆที่ทำได้เลย ครับ วันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะอยากจะมีรายได้เพิ่มนะครับนะเข้าครอบครัวอีกสักช่องทางหนึ่งหรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองพอลิน่าเน็ตเวิร์กเปิดโอกาสให้กับทุกคนครับลองเปิดใจรับฟังดูข้อมูลดีๆนะครับ หลายๆท่านนะอยากจะมีรายได้แบบไร้ขีดจำกัดพอลิน่าเน็ตเวิร์กให้ได้ครับนะแต่งานทั่วๆไปนะยังมีข้อจำกัดนะในเรื่องของสิ่งเหล่านี้นะเงินทุนนะครับเวลา อายุความรู้และประสบการณ์อื่นๆอีกมากมายครับนะ พอลิน่าเน็ตเวิร์กนะครับนะเราทำนะจะมีรายได้นะครับวันละ500นะครับถึง 24,000 บาทต่อ1วันบริษัทเอารายได้จากไหนมาให้เราครับนะเดี๋ยวเรามาฟังดูนะครับว่า รายได้เนี่ยจะมาจากช่องทางไหนบ้างเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า ในเรื่องของระบบการตลาดแบบโดยทั่วไป เราซื้อสินค้า100 บาท100 บาทไปอยู่ที่ไหนบ้างครับลองดูนะครับไปอยู่ที่ผู้ผลิต 40% นะค้าส่งค้าปลีกโฆษณา 60% นะครับนี่คือ ที่เราจ่ายไป100 บาทนะครับอยู่กับกลุ่มพ่อค้ากลางและผู้ผลิตแต่ระบบการจัดจำหน่ายนะหรือว่าการตลาดแบบเครือข่ายพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะครับตัวเองไปซื้อสินค้านะกับผู้ผลิตโดยตรงเลยรายได้ 60% นะต่างๆเหล่านี้ที่เคยอยู่กับค้าส่งค้าปลีกและโฆษณาครับมาให้กับผู้จำหน่ายครับ 60% เห็นไหมครับว่า 500 ถึง 24,000 ครับนะบริษัทจะที่ไหนมาจ่ายก็คือตรงนี้นะครับค่าการตลาดครับ เริ่มต้นง่ายๆครับนะเพียงแค่เรามีอายุ 15 ปีขึ้นไปครับค่าสมัคร 107 บาทสำเนาบัตรประชาชนและก็สำเนาบัญชีธนาคารครับสินค้ามีทั้งหมด 4 กลุ่มหลักๆนะครับนะกลุ่ม 4 รายการ 2,825 บาทกลุ่ม 5 รายการ 3,317 บาทกลุ่ม 10 รายการ 3,681 บาทหรือกลุ่มเกษตรทั้งหมดเลย 20 รายการ 5,657 บาทนะครับเราเลือกกลุ่มสินค้าให้ตรงกับตัวเราต้องการครับนะเราก็เริ่มธุรกิจได้เลยรายได้ทั้งหมดนะครับนะมี 8 ทางนะทางแรกคือกำไรขายปลีกนะ10 ถึง 25% ทางที่ 2 โบนัสบริหารเครือข่าย 500 ถึง 24,000 บาทต่อ1วันนะครับ 3 ก็คือโบนัสนะรายเดือนสูงสุดนะครับ1 ล้านบาทต่อ1รหัสเลยทีเดียวแล้วก็ช่องทางที่ 4 ครับโบนัสผู้บริโภค 10% ช่องทางที่ 5 โบนัสยอดขายทั่วประเทศ 1% นะช่องทางที่ 6 โบนัสกองทุนบ้านรถยนต์ 3% นะครับแล้วก็ช่องทางที่ 7 กองทุนนะท่องเที่ยว 3% และกองทุนบริหารอีก 2% และยังมีอีกนะครับนะ แล้ววันนี้เรามาฟังผมจะคุยเรื่องรายได้ช่องทางที่ 2 ก่อนนะครับ 500 ถึง 24,000 ต่อวันได้มาอย่างไรบ้างนะฮะ คือจุดเริ่มต้นนะครับนะตัวเราเองนะครับสมัครเข้ามาครับนะเริ่มต้นใช้สินค้าดีดีแล้วบอกใครครับบอกคนที่เรารักบอกคนที่เรารู้จักนะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่าสมมุตินะตัวอย่างคือเราแนะนำเพื่อนมา3คนใน A ใน B และใน C แต่ตลาดง่ายๆครับนะสาย A จับคู่กับ B ก็ได้สาย B คู่กับ C ก็ได้นะครับหรือว่าสาย A คู่กับ C ก็ได้ถ้ามาต่างสายนะครับนะก็คือตามเงื่อนไขเราจะได้คู่ละ500 บาทนะอย่างยกตัวอย่างนะครับวันนี้เราชวนเพื่อน3คน A B C นะจับคู่แบบนี้ครับสาย A คู่กับ C แบบนี้ตามเงื่อนไขบริษัทก็คือคุณจะได้1คู่500 C นะยังไม่มีผู้จับเอาไว้ก่อนได้นะครับมาจับภายหลังได้นะส่วนใน A นะครับนะในเดือนในวันถัดไปอาจจะไปชวนเพื่อนสัก1คนนะใน B อาจจะไปชวนเพื่อนสัก2คนนะครับใน C อาจจะยังไม่ชวนใครเลยไม่เป็นไรครับบริษัทไม่บังคับครับนะพร้อมตอนไหนสะดวกไหนก็ทำได้ครับนะวันนี้นะคุณจะมีรายได้เกิดขึ้นยังไงบ้างครับสาย A เกิดขึ้น1คนสาย B เกิดขึ้น2คนจับคู่แบบนี้ครับนะ1คู่กับ2อย่างนี้นะครับนะ3คู่กับสาย C แบบนี้นะครับจับคู่ง่ายๆครับต่างสายเท่ากับวันนี้งานเราเกิดขึ้นนะครับ 1,000 บาทคือ2คู่เท่ากับว่าได้ 1,000 บาทนะฮะ แผนตลาดตรงนี้นะครับไม่ใช่เราได้คนเดียวนะครับสังเกตไหมครับว่า A ชวนมา1คนนะ A มีผู้จับก็ยังไม่มีได้แต่มีคะแนนรอแต่ B ชวนเพื่อนมา2คนนะอย่างนี้ถือว่า B ได้1คู่ครับ500 บาทแบบนี้ ครับนะอาจจะในวันถัดไปนะครับนะใน A อาจจะชวนเพื่อนมา1คนนะครับใน C อาจจะชวนเพื่อนมา1คนแบบนี้นะครับถ้าแนะนำแบบนี้งานวันนี้เราก็เกิดขึ้น1คู่ครับนะจับคู่แบบนี้นะเท่ากับว่าเราได้เท่าไหร่ครับ500 บาท นะครับสังเกตไหมครับว่า A นะแนะนำเพื่อนเพิ่มอีก1คนอย่างนี้ A ก็ครบคู่ครับนะอย่างนี้ A ก็ได้500เช่นเดียวกันกับเราเหมือนกันนะครับนะทีนี้แผนการขายตลาดของบริษัทพอลลีนาเน็ตเวิร์กนะครับนะขยายได้ไม่มีขีดจำกัดครับนะสาย A วันนี้นะเติบโตมา8คะแนนสาย B นะครับมา8คะแนนสาย C มา8คะแนนแบบนี้ถ้ามาแบบนี้พร้อมกันทั้ง3สายคุณจะได้ทั้งหมด12คู่ครับ12คู่คุณจะได้ 6,000 บาท นะครับได้ 6,000 บาทนะครับ 6,000 บาทถ้าคุณได้ทุกวันแบบนี้ทุกวันนะครับคูณ30 วันเท่ากับ 180,000 บาทต่อเดือนนะครับแล้วคุณจะมีรายได้แบบโบนัสรายเดือนอีกต่างหากนะฮะรายละเอียดต่างๆในเรื่องของโบนัสรายเดือนเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้คือรายได้ทางที่1ครับ แน่นอนครับ <coughs> นะทางโทษนะครับทางเลือกในการทำธุรกิจพญาเน็ตเวิร์กนะครับนะเราเลือกแบบ1ธุรกิจก็ได้นะครับหรือเลือกแบบ4ธุรกิจก็ได้แต่วันนี้เราลองมาดูก่อนนะครับว่า4ธุรกิจกับ1ธุรกิจจะแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับว่าวันนี้นะครับนะทางเลือกถ้าเกิดเราสมัครแค่1รหัสหรือว่า1ศูนย์ธุรกิจลงทุน 2,825 เราขยายธุรกิจออกไปนะครับเติบโตไปลักษณะนี้นะคุณจะมีได้สูงสุดก็คือวันละ 6,000 บาทนะครับต่อ1วัน 180,000 บาทต่อ1เดือนครับนะแต่วันนี้ถ้าเกิดท่านตัดสินใจเลือกแบบ VIP นะ1ศูนย์ธุรกิจ แบบ1ศูนย์ธุรกิจก็คือธรรมดาถ้าแบบ VIP นะ4ศูนย์ธุรกิจครับก่อนที่เป็น A เป็น B เป็น C ให้เป็นรหัส 02 03 04 ของเราก่อนครับนะเริ่มต้นนะครับ 11,300 ครับนะกับเริ่มต้นแบบ VIP ธุรกิจเริ่มเติบโตทุกสายนะครับเราก็จะมีรายได้รหัส 6,000 ทั้งหมด 4 รหัสนะครับเราจะได้มากกว่าธรรมดาถึง 4 เท่านะฮะ ต่อวันนะครับ 24,000 บาทต่อ 1 วัน 720,000 บาทต่อเดือนนะครับถ้าเลือกทำธุรกิจนะครับผมแนะนำให้เลือกแบบ VIP ก่อนครับนะเราจะมีได้มากเลยถ้าเกิดไม่เข้าใจให้ปรึกษาผู้แนะนำนะครับ จุดเด่นของธุรกิจพอลิน่าเน็ตเวิร์คครับตัวเราเองนะครับเริ่มต้นมาไม่มีการรักษายอดทำง่ายเข้าใจง่ายนะครับเพียงแค่มาซ้าย1ขวา1แบบนี้ก็500นะได้500แล้วครับนะไม่ต้องจ่ายคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ยุ่งยากถ้ามาซ้าย2ขวา2แบบนี้ก็ 1,000 บาทครับง่ายไหมครับนะง่ายมากๆเลยนะครับนะแล้วแผนตลาดนอกจากไม่บังคับยอดนะเข้าใจง่ายแล้วนะครับนะจุดเด่นก็คือยุติธรรมนะครับนะแซงกันได้นะครับไม่เอาเปรียบกันนะยกตัวอย่างครับ มีคนมาแนะนำ A A แนะนำเรานะตัวเราเองมีความขยันทำงานตามแผนตลาดเลยนะครับถ้ามาซ้าย1ขวา1แบบนี้เราก็ได้คู่หนึ่ง500ครับนะถ้ามาซ้าย8ขวา8นะครับเราก็ได้ 4,000 เห็นไหมครับว่าคนแนะนำ A ก็ไม่ได้ A ก็ไม่ได้นะครับแต่แผนนี้นะมีความยุติธรรมครับก็คือ ถ้าเกิดว่าคนที่ชวน A กลับมาทำนะครับนะมาเพิ่มอีกสายหนึ่งนะครับสร้าง P ให้มีรายได้นะครับวันละ 4,000 นะครับ 4,000 แบบนี้นะตัวคนที่มาก่อนเขาก็สามารถมีได้เท่ากับเราเห็นไหมครับนะทำเหมือนกันได้เหมือนกันครับยุติธรรมจะมาก่อนมาหลังไม่สำคัญนะครับนะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยแบบนี้ดีไหมครับนะ สิ่งที่ได้จากธุรกิจพอลิน่าครับผมเองทำธุรกิจพอลิน่ามาครับนะ4 ปี 5 ปีนะครับนะสิ่งที่ผมได้นะครับก็คือบ้านได้เงินได้พาลูกไปเที่ยวต่างประเทศนะครับนะนี่ทีมงานของเรานะครับที่ทำธุรกิจพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะทุกคนประสบความสำเร็จนอกจากได้เงินได้อิสรภาพด้านการทำงานนะและได้มีโอกาสได้เที่ยวต่างประเทศฟรีด้วยครับนะสิ่งที่ท่านเห็นนะครับนะมันทำให้ เมื่อก่อนนี้ผมเองเข้ามาใหม่ๆก็ไม่เชื่อครับจุดเปิดใจก็คือในเรื่องของสินค้าใช้ดีแล้วบอกต่อตัวเราเองทานให้แม่นะครับให้คนที่รับทานสุขภาพดีขึ้นเราก็เริ่มต้นง่ายๆครับเริ่มใช้สินค้าก่อนแล้วก็มาศึกษาแผนการตลาดทีหลังครับนี่ครอบครัวผมครับพาลูกชายสองคนไปเที่ยวนะพาภรรยาคุณสมรไปเที่ยวนะครับนะบุคคลที่เห็นในภาพนี้คือคุณสุใจบอยมุกนะครับอดีตขายลูกชิ้นในชลบุรีปัจจุบันนี้ประสบความสำเร็จได้มีโอกาสไปสัมมนาต่างประเทศด้วยกันกับผมนะครับ นะไปกันเป็นทีมครับนะท่านกดีกามณีธารัตนะนะครับก็พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะเห็นไหมครับสนุกสนานฟรีนะครับนะแล้วก็ทีมงานของเราหลายท่านนะครับมีโอกาสได้ไปสัมมนาต่างประเทศจากที่ไม่เคยคิดเคยฝันเลยว่าจะมีโอกาสไปขึ้นเครื่องบินนะฮะหลายท่านอาจจะไปเที่ยวโดยใช้เงินตัวเองได้ครับนะถ้าเกิดหลายคนไปไม่ได้แต่วันนี้พอลีน่าเน็ตเวิร์กให้โอกาสกับเราทุกคนครับถ้าอยากได้เที่ยวได้รถนะครับนะได้บ้านต่างๆมากมายนะครับกับนักธุรกิจพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะ และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ผมมาทำธุรกิจพอลีน่าเน็ตเวิร์กก็คือเรื่องราวของทำเสร็จแล้วก็คือเสร็จแล้วเสร็จเลยนะครับก็คือมีมรดกให้ลูกหลานเราด้วยนะที่หลายๆท่านนะได้เคยได้ยินก็คือลำบากชั่วคราวสบายชั่วโคตรนะครับเนี่ยตำนานที่มีลมหายใจนี่คือจริงๆครับ ที่เห็นในภาพนี้คือน้องวีรนันท์วิจิตรสูงเนินสืบทอดมรดกจากคุณยายนะตอนที่ตัวน้องเองเนี่ยนะครับอยู่ม.6 นะครับแล้วก็รับมรดกจากคุณยายนะครับโดย เป็นบุตรสาวนะครับของท่านเคดีนารัชชัยวิจิตรสูงเนินนะครับท่านเคดีเอวิจิตรสูงเนินนะครับนี่แหละครับสองท่านนี้คือผู้สร้างตำนานที่มีลมหายใจณปัจจุบันนี้นะครับสาขาสุโขทัยนะครับที่สร้างขึ้นมาเกิดด้วยน้ำพักน้ำแรงของสองท่านนี้นะครับนะเป็นตัวอย่างของความสำเร็จโดยแท้จริงนะครับลองเปิดใจให้กว้างครับวันนี้ ขอให้เราศึกษาอย่างจริงจังนะสิ่งที่ได้มากกว่าสิ่งที่เห็นที่เยอะแยะมากมายนะครับนะนี่คือรายได้ของน้องวีรนันท์วิจิตรสูงเนินนะครับนะมากกว่านะครับ แสนบาทต่อ1 เดือนเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้ขอให้ท่านเปิดใจให้กว้างครับนะเราจะเจอสิ่งดีๆให้กับชีวิตนะเหมือนบริษัทคุณหน้าเน็ตเวิร์กสโลแกนของเราโอกาสดีๆที่ทำได้เลยวันนี้เราเปิดใจครับนะวันนี้เราอยากให้รางวัลอะไรกับครอบครัวกับชีวิตเราพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะเป็นสิ่งหนึ่งนะครับนะเป็นเรือ ชีวิตเราอีกลำหนึ่งได้ไหมนะครับจะทำให้เราไปถึงความฝันได้ไหมจากที่แผนตลาดที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับนะมันเป็น โอกาสของทุกคนจริงๆนะผมอยากให้ทุกท่านนะลองศึกษานะครับว่า โสมเกาหลีจับหรือว่าพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะครับ ให้อะไรกับเราได้บ้างวันนี้ผม สำเริงทองพาวยินดีนะครับนะที่ ต้อนรับนะทุกท่านเข้าสู่บริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กนะครับเราพบกันที่ความสำเร็จครับขอทุกท่านโชคดีนะครับแล้ว